สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับ วังหัน ไปปลุกลูก ลูกอาบน้ำกินข้าวตั้งแต่พ่อเข้าไปปลุก จนป่านนี้ยังบ่ได้ยินเสียงหยังเลย ก็พอดีมี ลูกๆเพิ่นมาเอาช่อดอกไม้มาส่ง ครับบัดนี้สิได้ไปปลุกเอิ้นเอาอีกก่อนโอ้ยอย่าว่าบ่ตื่นอีกเด้อน้อง เอาเสร็จละ ลุกลุกลุก เอา <laughs> ลุก พอดีพี่เขาเอาช่อดอกไม้มาส่งไปเร็ว ลุก หวีผมหน่อยเดี๋ยวพี่เขาจะชักผ้าไปส่ง หวีผมสางผมเอ้ยส่งเอิมส่งหยังส่งดากก่อนติ เอา เดี๋ยว ส่งดากก้อนบอลบ่นี่
อืม
เดี๋ยว
อืม
เอาหวี น้ำใส่จักหน่อยมันสิได้หวีง่าย
พอแล้ว
เอาพอแล้วไป สวัสดีพี่น้องก็นี่
อืม
สวัสดีครับ นักเรียนไปรับช่อ มันกลับกล้องไม่ได้เลย ครับ <laughs> ยังไม่ตื่นเลยได้ไปรู้ <laughs>
ภาพนักเรียนมาเลยพ่อไลฟ์สดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
มาในภาพนักเรียนเลย สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีครับ
ยังเป็นนักศึกษานักเรียนอยู่เลยวันนี้
อันนี้ของบ้านไหนลูกของแม่เมลลี่
ของแม่เมลลี่กับของแม่
ของแม่พิมพ์
สักครู่นะคะ
ครับ
ครับ
อันนี้มอบเนื่องในงานไปรับรางวัลใช่ไหม
น่าจะใช่ โอเค โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกครับลูกขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันใหม่ค่ะคุณพ่อ
<laughs> เจอกันไม่นานหรอก
ไม่นานค่ะไม่นาน ที่จริงไม่น่าปิดงานเลยนะคะพ่อ โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณแม่ผ่านสื่อด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่พิมแล้วก็แม่เมลลี่นะคะ
ครับขอบคุณนี่คือเป็นช่อดอกไม้เนื่องในวัน
วันเกิดครับ
รับรางวัล <laughs> รับรางวัลวันที่31ที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณนะครับครับแล้วก็ยังเปิดรับเรื่อยๆนะครับเปิดรับช่อเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็น มาลัย <laughs> ลูกก็รับนะครับ <laughs> ไปทีนี้เอานี้ไปเก็บแล้วมาล้างรถให้พ่อจนแดดจ้าแล้วนี่พ่อบอกว่าจะมาให้ล้างรถไปเร็ว ครับก็เหลือ2คันคัน BM ไปเข้าศูนย์ยังไม่มาครับ BM ไปเข้าศูนย์ยังไม่มา เพราะว่า วันนั้นเซ็นเซอร์ขึ้นโชว์ตั้งแต่เข้ากรุงเทพรอบก่อน เข้ากรุงเทพรอบก่อน เซ็นเซอร์มันขึ้นโชว์บัดนี้พ่อก็เลย เอาไปจอดไว้ที่ศูนย์ ครับอันนี้ก็คือ ห้องเก็บชุดนะครับห้องเก็บชุดของลูก ห้องเก็บชุดยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จตอนนี้ก็ ฝ้าเรียบร้อยฉาบเรียบร้อย ก็เหลือเดินไฟ แล้วก็ปูกระเบื้อง ทาสี ครับ อันยางมานี่ คือสร้างผู้เฮ็ดนี่แหละครับกำลังเสียหายอยู่ว่า เราบ่เหมือนนี่เราบ่ได้คุมงานการฉาบเลยบ่ปานใด
ผมถ่ายเวทีอยู่ ผมถ่ายพี่เปียวว่าไหวผมเลยไปเอาใบ
ของร้านมิรินเนาะ
ครับ
โอเค
ไปซื้อในเมี่ยงที่ไรมวยผมอ่ะ
โอ้ยเนี่ยห้องมันก็หลายอยู่เด้
ว่า3แผ่นพนาวาเนี่ยขี่รถไปเท่าเท่านี้ ผมบอกพี่เปียเอาใบไฟเบอร์ผมเนี่ยมันเนาะ
ไฟเบอร์ใบตัดบ่
ครับใบง่ายนี่ครับ
ใบง่ายนะผมก็เห็นอยู่ว่าอยู่ในนี่สโตไม่เล่านี่ล่ะแล้วนั่นล่ะเราไปซื้อเราบ่มักเราแทนที่เอาเนาะค่าน้ำมันมาไว้นี่
แม่นผมป้าผมเลยไปเอายังบอก
ครับอันนี้ก็เป็นห้องครัวครับอันนี้ก็เป็นห้องครัว เป็นห้องครัวแต่ว่า ใจเรียกว่าเช็ด เป็นห้องนอนให้ลูกแต่ว่าก็บ่อยากให้ลูกไปอยู่ไกล บ่อยากให้ลูกไปอยู่ห่างก็เลยให้เป็นห้องครัว ว่ามันก็บ่ถือว่าไกลหรอกครับแต่ว่ามันหังติดกับแบบติดโรงรถ ติดห้องครัวจังซี่ มันก็คือจังอยู่นอกบ้านก็เลยบ่ให้ลูกลงมาก็เลยอยู่ห้องเก่าแล้วนอนผู้เดียวดอก ครับนี่คือห้องครัวใหม่นะครับ ห้องครัวใหม่ แต่ว่า เป็นหยังคือได้เฮ็ดห้องเก็บเสื้อผ้า ครับเป็นหยังคือได้เฮ็ดห้องเก็บเสื้อผ้า เพราะว่าคือเสื้อผ้าลูกหลายแล้วครับหลายแล้ว ครับเสื้อผ้าลูกหลายแล้วครับโซนนี้ก็เลยสิเฮ็ดเป็นรูปตัว ซีรูปตัวเขาเอิ้นตัวยูเนาะ บ่แม่นสิเฮ็ดเป็นตัวไอนะครับเฮ็ดเป็นตัวไอ จากนี่ จากโซนนี้ครับจากโซนนี้มานี่ก็คือจะทำเป็นราว แขวนชุดแขวนผ้าให้ลูกครับมานี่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  ครับ แล้วก็คือจะทำสูงก็จะประมาณนี้ประมาณหน้าผากเท่านี้นะครับ หรือประมาณท่วมหัว แล้วก็ชั้นบนก็เอาไว้วางของที่พี่น้องให้มา แล้วก็โซนทางนี้ก็จะทำเป็น ตู้รองเท้าให้เพิ่น รองเท้าก็หลายคู่นะครับรองเท้าก็หลายคู่ก็ตู้รองเท้าให้เพิ่น ครับ เพราะว่าห้องเก่านี่เป็นห้อง <laughs> นอน แต่บ่ได้นอน เป็นห้องนอน หมายถึงว่าห้องรับรอง ห้องรับรองไว้ลูกๆ พวกศิลปินเวลามาเยี่ยมยามพ่อ พี่น้องมาเยี่ยมยามพ่อจั่งซี้ ก็เลยว่าเป็นห้องนอนเลยบ่ได้นอนครับ เป็นห้องนอนที่ไม่ได้นอน <laughs> เป็นห้องนอนที่บ่ได้นอนก็มีแต่เสื้อผ้า <laughs> มีแต่เสื้อผ้า อันนี้บ่ทันได้ขนลงมาครับ บ่ทันได้ขนลงมา อันนี้เฉพาะที่ไม่ค่อยได้เอาไปงานประจำนะครับ ก็สิอยู่นี่ เทิงรถตู้นี่ก็หลาย อยู่เทิงบ้าน อยู่เทิงห้องพ่อนี่ก็เต็มห้องอยู่ครับ ส่วนมากมีแต่ของลูกครับ ก็เลยได้เฮ็ดห้องใหม่ อันนี้ก็สิให้เพิ่นมาล้างรถก่อน เพราะว่าฝนก็คือสิแม่นบ่ห่างก็เดี๋ยวให้รถอาบน้ำจักหน่อยก่อน พอไปไสมาไส พอบ่ได้อายคน จั่งใดก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้พ่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ